คลิปนี้ก็จะมารีวิวลูกแบด Bullet นะครับ ความทนแล้วก็วิถีลูกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบความทนโดยการไปตีเดี่ยวกันนะครับ ใครกำลังมองหาลูกแบดเอาไว้ตีก๊วนออกกำลังกายนะครับ หรือว่าเอาไว้ซ้อมจริงจังเนี้ย ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ วิถีลูกแล้วก็น้ำหนักเนี่ยถือว่ากำลังดีเลยนะ ลูกแบดตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้สบายๆ ไม่ได้พุ่งจนเกินไปนะ เอาไว้ตีเกมยาวอะไรอย่างเงี้ย ตีเหนียวๆ ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นลูกซ้อมที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าดูจากในคลิปเนี่ยก็ค่อนข้างตบกันแทบทุกแต้มเลยนะครับ ตัววิถีลูกที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่านิ่งเลย จัดเต็มครับสำหรับการรีวิวลูกครั้งนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศเวลาเอาไปใช้ลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพลูกนะครับ หลังจากตีเดี่ยวเสร็จแล้ว สภาพลูกก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ใครจะเอาไว้เป็นลูกซ่อม หรือเอาไว้เป็นลูกสำรองอะไรเงี้ย สามารถตีเร่งแต้มได้อยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากจะให้มันทนขึ้นเนี่ย ก็สามารถอบไอน้ำเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ ถ้าใครมองหาลูกแบดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สามารถไปจัดตามกันได้เลยนะครับ